สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ ถ้าวันหนึ่งแวมไพร์ที่เกือบล้างโลกได้ไม่ได้เกิดจากปีศาจแต่เกิดจากทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่ถูกฉีกเป็นเจ็ดชิ้น วันนี้แอดไมค์จะพาไปดูที่มาของไวรัสแวมไพร์โบราณที่ชื่อว่า Strain Worms เชื้อที่เกิดจากพระเจ้าออกมาฆ่าคนทั้งโลก เอ็น เอฟ Streaming สถานที่แห่งความสุข รวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังครบวงจรความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท ประหยัดไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ไหลลื่นไม่มีสะดุด สนุกได้ทุกที่ จบครบในที่เดียวครับ ลองเลย เอ็น เอฟ Streaming The Strain ซีรีส์สยองขวัญปี สองพันสิบสี่ จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อปริศนาครับ ที่มีอานุภาพร้ายแรงถึงขนาดทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้เลย แต่ไอเชื้อที่ว่ามันไม่ได้ทำให้คนน่ะตายครับ แต่ทำให้กลายเป็นแวมไพร์ ในคลิปนี้แอดไมค์จะพามาเจาะลึก Strain Worms ไวรัสแวมไพร์โบราณจากสวงสวรรค์ มันมีที่มาจากไหน แล้วมันมาแพร่เชื้อบนโลกได้ยังไง The Strain เป็นนวนิยายของ Guillermo del Toro และ Chuck Hogan ถูกดัดแปลงเป็นทีวีซีรีส์ในปี สองพันสิบสี่ ครับ มีทั้งหมด สี่ ซีซั่น รวมเป็น สี่สิบหก ตอนด้วยกัน โดยเนื้อหาในซีรีส์จะถูกลดทอนไปจากนิยายพอสมควรครับ เรื่องราวของนิยาย The Strain จะเริ่มตั้งแต่เพิ่งสร้างโลกใหม่ๆเลยของเหล่าทวยเทพ โดยตัวเอกในบทนี้คือออสไลเอล ทูตสวรรค์แห่งความตาย เขามีพลังอำนาจและเป็นหนึ่งในทูตสวรรค์ชั้นสูงของพระผู้เป็นเจ้า เขามีบทบาทสำคัญในการทำลายล้าง และพิพากษาตัดสินความบาปของมนุษย์ในพระคัมภีร์ไบเบิล ในสมัยโบราณเมืองที่ชื่อว่าโซดอมและโกโมลากลายเป็นเมืองรวมแห่งความบาปและความชั่วร้ายที่สุดบนโลก ประชาชนในเมืองนี้จะยุ่งเกี่ยวกับความหลงไหลทั้งเนื้อหนัง เซ็กที่วิปริต และก็ความรุนแรงครับ ไปจนถึงการบูชายัญมนุษย์ให้กับเทพโมลอช ความบาปของพวกเขาอ่ะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นที่พระเจ้าอ่ะไม่สามารถทนได้อีกต่อไป พระเจ้าจึงส่งทูตสวรรค์สามองค์ลงมายังโลกเพื่อทำลายล้างเมืองทั้งสองแห่งนี้ให้สิ้นซากครับ มิคาเอลทูตสวรรค์นักรบผู้ทรงพลัง กาเบรียลทูตสวรรค์ผู้ส่งสาร ออสไลเอลทูตสวรรค์แห่งความตาย เมื่อทูตสวรรค์ทั้งสามองค์มายังโลก พวกเขาก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์เพื่อเข้ากับสังคมครับ แล้วก็สังเกตว่าไอ้เมืองเนี้ยมันเป็นยังไง ทว่าทั้งสามองค์ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากชายที่ชื่อว่าลอต ชายชาวเมืองที่เคร่งศาสนาแล้วก็เป็นคนดีมากๆครับ ลอตอ่ะขอให้ทูตสวรรค์มาพักที่บ้านของเขา แล้วก็ให้ครอบครัวช่วยดูแล ลอตสัมผัสได้ว่าทั้งสามคนน่ะไม่น่าใช่คนธรรมดาครับเพราะผิวพรรณดีลักษณะดีคือดูดียิ่งกว่ากษัตริย์องค์ไหนๆหรือไม่ลอตก็เป็นห่วงทั้งสามคนครับเพราะว่าประชาชนจากสองเมืองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างระยำครับระหว่างที่ปลอมตัวเป็นมนุษย์ออสไลเอลสังเกตเห็นเลือดของมนุษย์เป็นครั้งแรกในขณะที่ครอบครัวของลอตกำลังล้างเท้าให้กับทูตสวรรค์พอออสไลเอลได้เห็นเส้นเลือดดำของมนุษย์เขาก็รู้สึกทึ่งกับมันครับเขาอะตระหนักว่าเลือดเป็นสารที่ให้ชีวิตกับมนุษย์มันบรรจุชิ้นส่วนเล็กๆพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ตามพระฉายาของตนการค้นพบนี้ทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นที่มืดมนในจิตใจของออสไลเอล หลังจากได้รับการต้อนรับที่บ้านลอตออสไลเอลแยกตัวออกจากทูตสวรรค์ตนอื่นและเดินเข้าไปในเมืองโซดอมเดินไปพักหนึ่งเขาก็เจอกับหญิงแก่เจ้าของซ่องเรียกครับแล้วด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความหลงไหลในเลือดมนุษย์ออสไลเอลจู่โจมผู้หญิงคนนั้นกัดเข้าที่คอและดื่มเลือดจากหลอดเลือดดำที่คอครับในขณะที่เขาดื่มเลือดมนุษย์เขารู้สึกถึงความตื่นเต้นและความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลือดมนุษย์มีรสชาติที่ศักดิ์สิทธิ์และเต็มไปด้วยพลังงานแห่งชีวิตครับแต่เลือดมนุษย์เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับทูตสวรรค์ทว่าออสไลเอลได้ทำลายข้อห้ามนั้นไปแล้วครับการฆาตกรรมและการดื่มเลือดในครั้งนี้จุดประกายความกระหายเลือดที่ไม่สิ้นสุดในตัวออสไลเอลจนเขาไม่สามารถหยุดความปรารถนานี้ได้อีกต่อไปครับในขณะเดียวกันประชาชนในเมืองโซดอมได้ทราบข่าวเกี่ยวกับสามคนแปลกๆครับที่อยู่ในบ้านของลอตชาวเมืองที่มีความต้องการทางเพศอันวิปริตก็เลยมาที่บ้านหลังนี้เพื่อหวังว่าจะได้รับความสนุกความแปลกใหม่ ลอตก็ออกมาแบบเออพยายามขอร้องพยายามปกป้องครับแต่ฝูงชนก็ไม่ยอมถอยณจุดนี้ทูตสวรรค์ทั้งสามตนน่ะตระหนักว่าเมืองนี้มันเน่าเฟะจนไม่มีทางกู้มาได้แล้วล่ะมิคาเอลและเกเบรียลจึงเริ่มการทำลายล้างพวกเขาใช้พลังเพื่อเผาเมืองโซดอมและโกโมลาให้กลายเป็นเถ้าถ่านผู้คนนับพันน่ะถูกฆ่าตายอาคารต่างๆและเมืองทั้งสองแห่งถูกลบออกจากแผนที่แต่สำหรับออสไลเอลการทำลายล้างนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่ครับแต่มันเป็นงานนองเลือดเขาว่าดื่มด่ำกับการฆ่ามนุษย์ความรุนแรงและเลือดที่นองเต็มพื้นมากกว่าการทำตามคำสั่งของพระเจ้ายิ่งเขาทำแบบนี้ความกระหายเลือดของเขายิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะครับไอการเผาเมืองการทำลายเมืองอ่ะมันไม่เพียงพออีกต่อไปสำหรับความต้องการหลังจากทำลายจนหมดออสไลเอลยังคงรู้สึกหิวกระหายเลือดเขาอ่ะต้องการมากกว่านี้เขาต้องการดื่มเลือดของสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากกว่ามนุษย์ในขณะที่มิคาเอลกำลังอาบแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นพิธีกรรมสุดท้ายของทูตสวรรค์ก่อนที่จะกลับไปบนสวรรค์นะครับออสไลเอลก็แอบเข้ามาใกล้เข้าจากด้านหลังด้วยความโหดเหี้ยมอย่างไม่คาดคิดออสไลเอลจู่โจมมิคาเอลและกรีดคอของมิคาเอลด้วยมือเปล่า หลังจากนั้นก็ดื่มเลือดสีเงินของมิคาเอลครับ ซึ่งเป็นเลือดทูตสวรรค์ เป็นเลือดที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ การกระทำแบบนี้เป็นการทรยศสุดขีดครับ เพราะการทำร้ายและดื่มเลือดของทูตสวรรค์ด้วยกันน่ะเป็นบาปที่ไม่อาจให้อภัยได้ พอเกเบรียลมาถึงแล้วก็เห็นฉากอันน่าสยดสยอง กาเบรียลรู้สึกตกใจแล้วก็ขยะแขยงออสไลเอลเป็นอย่างมากทว่าไอออสไลเอลมันก็ได้ยื่นข้อเสนอให้เกเบรียลนะครับ โดยพูดว่าเรากับเจ้ามาเป็นเทพบนโลกกันเถอะ ปกครองมนุษย์และกินเลือดของพวกมัน อำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าเลือกให้กับมนุษย์ แต่ปฏิเสธที่จะให้กับเรา เกเบรียลได้ยินแบบนั้นเขาก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดครับ เกเบรียลรีบเรียกทูตสวรรค์ลาฟาเอลและทูตสวรรค์อีกเจ็ดองค์ ทูตสวรรค์ทั้งหมดยืนรายล้อมออสไลเอลที่กำลังพยายามจะหนี เหตุการณ์นี้ทำให้พระเจ้าทรงโกรธอย่างรุนแรงครับ และสั่งให้ทูตสวรรค์ลงโทษเขา ทูตสวรรค์ลาฟาเอลยิงลูกศรแห่งแสงตรึงออสไลเอลลงกับพื้น ลำแสงนี้ทะลุผ่านร่างกายของเขา และตรึงเอาไว้กับพื้นโลก ตรึงไว้ระหว่างสองแม่น้ำที่ไหลผ่านจากโซดอมและโกโมลา นี่คือต้นกำเนิดของจุดอ่อนแวมไพร์ที่ไม่สามารถข้ามน้ำไหลได้ เว้นแต่ว่าจะได้รับเชิญจากมนุษย์ ถัดมาจะเป็นทูตสวรรค์เจ็ดองค์ที่นำโดยเกเบรียลและลาฟาเอล ทูตสวรรค์ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ช่วยกันฉีกกระชากร่างของออสไลเอลประกอบไปด้วย แขนทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้าง ปีกทั้งสองข้าง คอและจิตใจเป็นชิ้นที่เจ็ดครับ ชิ้นส่วนเหล่านี้ถูกเรียกว่าอวัยวะบาปและความกระหายกำเนิด พระเจ้าสั่งให้ทูตสวรรค์นำชิ้นส่วนทั้งเจ็ดกระจายไปทั่วโลก โดยฝังลึกในพื้นดินและใต้ท้องทะเล เพื่อป้องกันไม่ให้ออสไลเอลฟื้นคืนชีพและรวมร่างใหม่ ชิ้นส่วนเหล่านี้จะต้องฝังอยู่จนกว่าจะถึงวันแห่งการพิพากษาครั้งสุดท้าย หรือ Day of Judgment แต่สิ่งที่พระเจ้าคาดไม่ถึงก็คือ แม้ออสไลเอลจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เลือดของเขาอ่ะยังคงไหลออกจากชิ้นส่วนที่ว่าเลือดที่ถูกสาปนี้ซึมลงไปในดินในท้องทะเลตามสถานที่มันถูกฝัง เมื่อเวลาผ่านไปเลือดของออสไลเอลกลายเป็นสิ่งมีชีวิตและมีสามัญสำนึก มันปรับตัวและพัฒนาเป็น Seven Ancient หรือเจ็ดผู้โบราณ ทั้งเจ็ดนี้เป็นแวมไพร์ต้นกำเนิดครับ แต่ละคนน่ะเกิดจากชิ้นส่วนต่างๆของออสไลเอลและสืบทอดลักษณะนิสัยของชิ้นส่วนนั้นๆ โดยมีสามตัวในโลกเก่า หรือเรียกกันว่า Old World อยู่ในยุโรป แอฟริกา เอเชีย สามตัวในโลกใหม่หรือ New World อยู่ที่อเมริกาครับ และหนึ่งตัวที่เป็นกบฏมีชื่อว่า The Master The Master เป็น Ancient ตัวสุดท้ายที่เกิดครับ ทำให้เขาอะเรียกว่าเป็นน้องคนสุดท้องของทั้งเจ็ด เขาเกิดจากชิ้นส่วนคอและจิตใจของออสไลเอล ชิ้นส่วนนี้ถูกฝังไว้ใน Thousand Island ในทะเลสาบออนตาริโอ ระหว่างแคนาดาแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ เนื่องจาก Master เกิดจากคอ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ออสไลเอลใช้ดื่มเลือด เขาจึงสืบทอดความกระหายและความทะเยอทะยานอย่างไม่สิ้นสุดมากกว่า Ancient ตัวอื่นๆ Ancient ตัวอื่นๆน่ะเหยียดหยามและดูถูก Master เพราะว่าเขาอะเป็นน้องคนสุดท้อง แล้วมักจะพูดกล่าวหาแล้วก็ตำหนิ Master อยู่เสมอครับทำให้ Master รู้สึกเกลียดชัง Ancient ตนอื่นๆและต้องการทำลายพวกเขา เนื่องจาก Ancient ทั้งเจ็ดเกิดจากร่างกายเดียวกับ Ozryel พวกเขาจึงมีความเชื่อมโยงทางจิตเหมือนกัน พวกเขาสามารถรับรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของกันและกันได้ ไปจนถึงการแบ่งปันชื่อเดียวกันอย่างซาริเอล ซึ่งเป็นอีกชื่อเรียกหนึ่งของ Ozryel ครับทว่าการเชื่อมโยงนี้สามารถถูกปิดกั้นชั่วคราวได้ แต่ไม่สามารถถูกตัดขาดได้ตลอดกาลครับ Master ค้นพบวิธีการปกป้องจิตใจของเขาจากการเชื่อมโยง ทำให้ Ancient ตัวอื่นๆไม่สามารถรู้แผนการของเขา Ancient ตนอื่นๆต้องการรักษาความสมดุลและความปลอดภัย ด้วยการรักษาตนเองให้เป็นความลับจากมนุษยชาติ แต่ The Master ทำลายข้อตกลงนี้อย่างสมบูรณ์ เขาประกาศสงครามต่อ Ancient ตนอื่นๆ เพราะ The Master มีความหลงใหลต่อการครองแผ่นดินเพียงลำพัง เขาจึงวางแผนการสังหาร Ancient ทั้งหมด เพื่อให้เขาเป็น Ancient เพียงตนเดียวที่เหลืออยู่บนโลก ณ เวลาปัจจุบัน Master ได้พบและก็จับตัวเอนดริก พาเมอร์ เศรษฐีแก่ใกล้ตาย เขาผู้นี้ยอมทำทุกอย่างเพื่อความเป็นอมตะ The Master จึงใช้พาเมอร์เป็นตัวกลางในการวางแผนฆ่า Ancient ด้วยการทำลาย Black Site หรือสถานที่ชิ้นส่วนของ Ancient ถูกฝังอยู่ครับ ด้วยระเบิดนิวเคลียร์ของพาเมอร์ โดยสัญญากับพาเมอร์ว่าจะได้กลายเป็นแวมไพร์พันธุ์อมตะ นอกจากนี้ยังวางแผนใช้ Stonehead Group ซึ่งเป็นบริษัทของพาเมอร์ในการปล่อยเชื้อแวมไพร์ Strain Worms เพื่อสร้างแวมไพร์และครอบงำโลกใบนี้ครับ เชื้อที่ว่ามันค่อยๆเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นพยาธิที่มีจิตสำนึก นี่คือจุดกำเนิดของ Strain Worms มีลักษณะคล้ายพยาธิเส้นด้าย แต่มันสามารถเจาะทะลุผิวหนังมนุษย์ และซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อได้แบบสบายๆครับ Strain Worm จะเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างทาง ดี เอ็น เอ ของ host ทำให้เซลล์เจ้าของร่างที่โดนเชื้อ reset และเปลี่ยนแปลงร่างกายทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะจิตใจร่างกายมนุษย์ถูกปรับเปลี่ยนตามความประสงค์ของ Strain Worm โดยพวกมันแต่ละตัวจะมีเจตจำนงและเป้าหมายของตัวเอง พวกมันต้องการแพร่กระจายเชื้อไปยัง host ใหม่เรื่อยๆครับ โดยควบคุมร่างกายของ host แล้วก็แพร่เชื้อไปยังบุคคลอื่นๆ Strain Worm แบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน คือ White Worm และ Crimson Worm White Worm พยาธิสีขาวนับพันตัว ทำหน้าที่ในการดูดเลือดและขนส่งเลือด ไปจนถึงการแพร่กระจายเชื้อแวมไพร์ให้กับคนอื่น ไม่มีจิตสำนึกในตัวมันเอง Crimson Worm พยาธิสีแดงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางควบคุมทั้งร่างกายและจิตใจของ Ancient ซึ่ง Ancient หนึ่งตนน่ะจะมี Crimson Worm ได้เพียงหนึ่งตัวครับ เมื่อมนุษย์ติดเชื้อจาก Strain Worm จะกลายเป็น strigoi เมื่อ strigoi ตัวแรกถูกสร้างขึ้น มันจะตามหาเหยื่อเพื่อกินเลือด นั่นทำให้การติดเชื้อมันแพร่กระจายไปเร็วมากๆครับ คนในนิวยอร์กทั้งหมด แปด ล้านคน สามารถกลายเป็น strigoi ใน สามสิบ วัน ถ้าไม่มีใครหยุดยั้ง การแพร่ระบาดของเชื้อ Strain Worm เกิดขึ้นง่ายมากๆครับ ผ่านการสัมผัสเลือดจากปาก ฟัน ลำคอ และเล็บของ strigoi ไอที่แอดไมล์พูดมามันสามารถเจาะผิวหนังทั่วไปของมนุษย์เพียงแค่รอยกัดเล็กๆ หรือว่ากัดเบาๆ รอยแผลนิดหน่อยก็พอที่จะทำให้ติดเชื้อได้แล้ว strigoi มีอวัยวะโจมตีพิเศษในลำคอ เรียกกันว่า stinger ที่ยื่นออกมา แล้วก็เต็มไปด้วย Strain Worm ครับ ที่พร้อมจะฉีดเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ Strain Worm พยายามจะออกจากศพเพื่อหา host ใหม่ นั่นทำให้การสัมผัสศพกับ strigoi โดยตรงอ่ะอันตรายมากๆครับ ถึงคุณจะเห็นมันตายแล้ว แต่เผลอไปโดนอ่ะคุณก็ติดเชื้อได้ Strain Worm อาจจะปนเปื้อนในอาหารและก็เครื่องดื่ม การระบาดครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ด ในเครื่องบินลำนี้บรรทุกโลงศพเอาไว้ครับ ในขณะนั้นน่ะจะมีดินจาก Black Site หรือที่ฝังศพ แล้วในดินน่ะมันเต็มไปด้วย Strain Worm ทำให้ผู้โดยสารบนเครื่องติดเชื้อ สองร้อยหกสิบห้า คน รอดชีวิต สี่ คน โดยการคาดเดาของมาสเตอร์ เขาคิดว่าภายใน หนึ่ง สัปดาห์ แมนฮัตตันจะหายไป ใน หนึ่ง เดือนประเทศสหรัฐก็จะหายไปครับ แล้วหลังจากนั้น สอง เดือนโลกทั้งใบจะหายไปเลย เพราะประชากรทั้งหมดบนโลกจะกลายเป็น strigoi แต่ก็มีสิ่งหนึ่งครับสามารถกำจัดเชื้อ Strain Worm ได้ และเหล่า strigoi หนึ่ง แสงอาทิตย์ เพราะแสงอาทิตย์เป็นการแสดงออกที่ใกล้เคียงที่สุดของพระพักตร์ผู้เป็นเจ้า เนื่องจากออสไลเอลอ่ะถูกลงโทษโดยลำแสงศักดิ์สิทธิ์ทำให้ลูกหลานของเขาก็แพ้สิ่งนี้ไปด้วยครับ แร่เงิน เพราะสีเงินคือสีของเลือดทูตสวรรค์ที่ออสไลเอลพยายามดื่มจากมิคาเอลครับ การกระทำนี้ทำให้แร่เงินกลายเป็นธาตุที่สามารถทำลายแวมไพร์ได้ ในตอนจบของนิยาย The Night Eternal เมื่อมาสเตอร์ถูกทำลาย ได้มีการนำเถ้าถ่านของ Ancient ทั้ง เจ็ด มารวมกัน นั่นทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นครับ Ancient ทั้งหมดอะรวมกันและกลายเป็นออสไลเอลอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอออสไลเอลฟื้นคืนชีพในรูปแบบสมบูรณ์ เขาได้รับการชำระล้างบาป เพราะเหมือนกับว่าเขาถูกทำลายและรวมร่างขึ้นมาใหม่ ทูตสวรรค์เกเบรียลและมิคาเอลก็กลับมายังโลก เพื่อนำออสไลเอลกลับสู่สวงสวรรค์ แม้ว่าออสไลเอลจะได้ก่อความหายนะให้กับมนุษยชาติมาหลายพันปี แต่เนื่องจากมนุษย์ช่วยรวมร่างของเขาขึ้นมาใหม่ จึงเหมือนกับว่าได้รับการอภัยโทษ และกลับขึ้นสู่สวรรค์ครับ The Strain น่ะแอดไมล์ชอบนะครับ แอดไมล์ว่าคอนเซปต์เนื้อเรื่องมันแปลกดีปกติแวมไพร์เราจะนึกว่ามันเป็นอะไรที่ชั่วร้ายปีศาจอะไรประมาณอย่างนั้น แต่ในเรื่องนี้แวมไพร์แม่งมาจากพระผู้เป็นเจ้าซะอย่างนั้น แล้วในเนื้อเรื่องมันมีตัวละครมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกพอสมควรครับ ไว้แอดไมล์จะค่อยนำมาเล่าให้ฟังนะ ส่วนในวันนี้ถ้าใครอยากสนับสนุน สามารถกดไลค์กด sub กดกระดิ่งทิ้งคอมเมนต์กันได้ หรือว่าใครมีกำลังขึ้นมาอีกนิดนึง สามารถกด donate กด Thanks สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา เอ็น เอฟ Streaming